สวัสดีครับ พบกับผมวัชรพงษ์ทองลุ่งบรรณาธิการศูนย์ข่าวพลังงาน Energy News Center วันนี้เช่นเคยครับ รับหน้าที่มาเคลียร์ทุกประเด็นข้อสงสัยเกี่ยวกับงานกำกับกิจการพลังงาน กับรายการ ERC Showtime เคลียร์ทุกข้อสงสัย ตอบทุกปัญหาคาใจด้านพลังงาน ตอนที่แล้วเป็นตอนที่พาคุณผู้ชมไป ทำความเข้าใจในงานของภาคประชาชนกับการมีส่วนร่วม ในงานของ สำนักงานกกพ.ว่าประชาชนจะมีส่วนร่วมได้ยังไง ตอนนี้จะพาคุณผู้ชมมา รู้จักกับบทบาทหน้าที่ ของสำนักงานกกพ.ภายใต้โครงสร้างการบริหารงานใหม่นะครับ ผมพาคุณผู้ชม ไปคุยกับ คุณคมกฤช ตันตวานิชเลขาธิการสำนักงานกกพ.หรือพี่เต้ย ที่คุณผู้ชมคุ้นเคยกันดีแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่เต้ยครับ ครับพี่เต้ยวันนี้ คุณผู้ชมถามกันมาต่อเนื่องจากข่าวที่แล้วที่
ครับ
ได้รู้จักว่าบทบาทการมีส่วนร่วมของประชาชนกับงานของสำนักงานกกพ.คราวนี้จะพามาเจาะลึกเกี่ยวกับโครงสร้างใหม่ของกกพ.ที่ของสำนักงานกกพ.แล้วก็บทบาทอำนาจหน้าที่อยากให้พี่เต้ยช่วยเล่าให้ฟังในรายละเอียดหน่อยครับ
ครับ ครับบทบาทอำนาจหน้าที่ของกกพนะครับก็คือกำกับดูแลกิจการไฟฟ้าและแก๊สธรรมชาติเป็นหลักนะครับโดยการกำกับของเราเนี่ยหลักๆเลยนะครับก็คือจะมีการออกมาตรฐานวิศวกรรมและความปลอดภัย มาตรฐานคุณภาพบริการ และก็ราคา สามอันนี้คือเป็นปัจจัยหลัก
ครับ
ถ้ามีมาตรฐานสูงไม่ว่าคุณภาพบริการวิศวกรรมราคาก็แพงเพราะฉะนั้นสามอันนี้จะเป็นตัวกลไกที่ว่ากำหนด เขาเรียกอะไรโครงสร้าง
ครับ
กิจการพลังงานเป็นหลักแต่ว่าทั้งสามอันนี้ก็ต้องยึดบนหลักของความมั่นคง ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ต้อง balance ความมั่นคงกับการมาตรฐานต่างๆให้ได้นะครับ โดยหลักของกกพเนี่ยก็คือกำกับ ที่ว่าเนี่ย
ครับ
กับผู้ได้รับอนุญาต ผู้ได้รับอนุญาตของเราเนี่ยก็มีทั้งหมด9ประเภท
ครับ
มีไฟฟ้า5ประเภท
ครับ
และแก๊สธรรมชาติ4ประเภท อันนี้ก็คือผู้ได้รับอนุญาตก็คือโครงสร้างของพรบเราเนี่ยก็คือกำกับจากผู้ได้รับอนุญาต กำกับตามเงื่อนไขขอบเขตของผู้ได้รับอนุญาต ผู้ได้รับอนุญาตปุ๊บเนี่ยเราก็กำกับ3อันที่ผมว่ามาตรฐานอัตราแล้วก็คุณภาพครับนอกจากนั้นนอกจากกำกับผู้ได้รับอนุญาตแล้วปุ๊บเนี่ยผู้ได้รับอนุญาตก็ต้องมีหน้าที่ที่จะต้องไปดูแล ส่วนต่างๆด้วยเช่น แบบที่ครั้งที่แล้วเนี่ย
ครับ
ผู้อนุญาตไปทำอะไรเนี่ยก็ต้องมีเรื่องของ การคุ้มครองสิทธิและการมีส่วนร่วม
ครับ
จะไปขอรับอนุญาตก็ต้องไปว่าด้วยกระบวนการมีส่วนร่วม
ครับ
นะฮะแล้วก็มีการคุ้มครองสิทธิประชาชนต่างๆซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ ผู้ได้รับอนุญาตจะต้องดำเนินการนะฮะเพิ่มเติมจากไอ้ที่เรากำกับตัวนั้น นอกจากนั้นเองก็ยังมีเรื่องของกองทุนที่ต้องไปเกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่าคุ้มครองชุมชนที่มีส่วนได้ส่วนเสีย
ครับ
นอกจากนี้ปุ๊บเนี่ยก็ยังมีเรื่องของถ้าเป็นผู้ได้รับอนุญาต ประเภทโครงข่ายพลังงานก็ต้องมีเรื่องของการส่งเสริมการแข่งขัน ก็ต้องยอมให้บุคคลอื่นเข้ามาใช้โครงข่ายพลังงานก็เตรียมหลักเกณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยตามพร้อมที่จะ เปิดหรือส่งเสริมการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุคคลที่3มาเชื่อมต่อหรือจะใช้โครงข่ายเนี่ยเราก็เตรียมเอาไว้พร้อมแล้วก็ รอนโยบายที่จะเปิดส่งเสริมการแข่งขันก็พร้อมที่จะไปได้เลย
เมื่อกี้ย้อนไปนิดหนึ่ง
ครับ
พี่เต้ยเล่าถึง9ประเภทใช่ไหมครับแยกกลมๆออกเป็น
ครับ
ไฟฟ้ากับก๊าซ
ใช่ครับ
ไฟฟ้านี่เป็นกลุ่มไหนครับกลุ่มโรงไฟฟ้าหรือว่ากลุ่ม อะไรแล้วก็ก๊าซนี่เป็นอะไร
ไฟฟ้าเนี่ยมี5ประเภทนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะมีใบอนุญาตผลิตไฟฟ้า
อ๋อเป็นผลิต
ใบอนุญาตจำหน่ายไฟฟ้า
จำหน่าย
ใบอนุญาตระบบจำหน่ายไฟฟ้าใบอนุญาตศูนย์ควบคุมไฟฟ้าแล้วก็ใบอนุญาตระบบส่งไฟฟ้า
ครับ ครับ
ก็จะหน้าที่จะแตกต่างกัน
ครับ
ตามก็ทั้งหมดเนี่ยก็จะครบของวงจรไฟฟ้า
ครับ
ก๊าซก็เช่นกันฮะก๊าซก็มีใบอนุญาตจัดหาและค้าส่ง
หาค่าส่ง
หรือที่เราเรียกกัน จริงๆว่า shipper
Shipper อ๋อครับ
แล้วก็ใบอนุญาตขนส่งทางก๊าซธรรมชาติผ่านทางท่อ
ครับ
ก็ใบอนุญาตท่อส่งก๊าซ
ครับ
ใบอนุญาต LNG Terminal
ครับ
ก็คือไอ้ อะไรเขาเรียกอะไร เก็บรักษาและแปรสภาพแล้วก็สุดท้ายก็คือใบอนุญาต
ครับ
จำหน่ายก๊าซ ธรรมชาติผ่านระบบจำหน่ายค้าปลีก
ก็คือเป็นก๊าซที่มาจากอ่าวไทยด้วยแล้วก็ก๊าซที่เป็นก๊าซธรรมชาติเหลวหรือ
ใช่
LNG ที่นำเข้ามาด้วยใช่ไหมครับที่เรา
ใช่ครับ ใบอนุญาตจัดหาและค้าส่งเนี่ยก็คือแล้วแต่ว่าคุณจะจัดหาจาก LNG หรือจัดหาจากอ่าวไทยบางปตทเนี่
ครับ
ยเขาได้จัดหาจากอ่าวไทยด้วยแล้วก็มีส่วนหนึ่งก็เอา LNG ด้วย
ครับ
แต่ถ้า shipper รายใหม่ๆเนี่ยเขาไม่มีในอ่าวไทยเขาก็จะเป็นในส่วนของ LNG
อืมเป็น
เท่านั้น ครับ
พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับว่างานกำกับที่เป็นรูปธรรมให้ผู้ชมเขาเห็นหน่อยได้ไหมครับว่า เรากำกับดูแลยังไง
แบบที่เรียนนะครับก็คืออันแรกเลยเนี่ยก็ผ่านใบอนุญาตนะ
อืม
ผู้มีหน้าที่เนี่ยก็คือผู้ได้รับใบอนุญาตนะแล้วก็กระบวนการต่างๆกว่าจะเป็นผู้ได้รับใบอนุญาตมันก็จะมีหลักเกณฑ์ไม่ว่าจะเรื่องรับฟังความเห็นอะไรต่างๆหลังจากเป็นผู้ได้รับใบอนุญาตแล้วปุ๊บเนี่ยก็ต้องมีหน้าที่นะนั่นก็คือ
อืม ครับ อืม
เรียกอะไรรายงานข้อมูล
อืม
รายงานต่างๆนะตามที่ อะไรอัตราค่าบริการก็ต้องเสนอตามมาตรา 64 65 อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมี
อืม
process ของมันว่าใบอนุญาตแต่ละใบเนี่ยไม่เหมือนกัน
ครับ
ผู้รับใบอนุญาตโครงข่ายเนี่ยก็ต้องมีการขยายโครงข่ายก็ต้องมาขอความเห็นชอบเนี่ยแต่ละใบจะไม่เหมือนกันครับ
อืม ก็คือเราจะดูในแง่ของว่า ทำแล้วได้มาตรฐาน ทางวิศวกรรมมีความปลอดภัย
ครับ
แล้วก็ทำแล้วให้
อยู่ในอัตราที่เหมาะสม
อัตราที่เหมาะสมก็คือราคา
ครับ
สะท้อนต้นทุนที่เป็นธรรมกับประชาชน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้คือสิ่งที่เราทำและที่มีการพูดถึงโครงสร้างใหม่ตรงนี้โครงสร้างใหม่เนี่ยมันต่างจากโครงสร้างเดิมยังไง
ใช่ครับ อันนี้น่าจะหมายถึงโครงสร้างสำนักงาน
โครงสร้างของสำนักงานกกพ
นะฮะ ก็ต้องเรียนตรงๆว่าการเวลาเนี่ยผ่านไป
ครับ
ธุรกิจทั้งไฟฟ้าและแก๊สธรรมชาติเนี่ย
ครับ
ก็พัฒนาตัวไปค่อนข้างเยอะ
ครับ ครับ
จากเดิมเนี่ย มีการดูแลแก๊สอยู่เจ้าเดียว
ครับ
ปตท.
ครับ
ตอนนี้มันก็มี shipper รายใหม่ต้องดูแลเรื่องการจัดหาแก๊ส LNG อะไรต่างๆเราก็มีการแบ่ง
ครับ
scope ชัดเจนนะว่าเป็นฝ่ายกำกับกิจการแก๊ส
ครับ
กำกับกิจการไฟฟ้าอันนี้ตัวอย่าง
ครับ ครับ
ก็ตัดแบ่งเรื่องของกองทุนให้มันชัดเจนนะว่าดูแลอะไรแล้วก็อะไรที่มันสามารถที่ทำรวมกันได้กับสำนักงานก็มามีหน่วยงานที่มีหน่วยงานเดียวกัน
ครับ อืม
ในการบริหารทั้งกองทุนทั้งสำนักงานเช่นเรื่องบัญชีการเงินอะไรต่างๆเพื่อความคล่องตัวสะดวกแล้วก็มีเรื่อง
ครับ
เน้นไปทางด้านระบบข้อมูล
อืม
มีเขาเรียกว่าฝ่ายงานที่ดูทั้ง IT แล้วก็ดูแลข้อมู
ครับ
ลในการกำกับ
ครับ
แล้วก็เน้นอีกอันหนึ่งก็คือเน้นไปที่สำนักงานเขต
อืม
สำนักงานเขตก็ต้องเรียนตรงๆว่า สำนักงานเขตเนี่ยก็เป็นเหมือนกับ เป็นกกพ.หน่วยงานกกพ.ที่อยู่ในจังหวัด
ที่อยู่ในพื้นที่
เพราะฉะนั้นเนี่ยสำนักงานเขตเองเนี่ยก็ต้องมีความรู้อะไรต่างๆเนี่ยเทียบเท่ากกพ.
อืม
เพื่อที่ว่าเวลาในจังหวัดในอะไรต่างๆเนี่ยเวลาถามข้อมูลอะไรต่างๆเราก็มีระบบข้อมูลซึ่งส่งถึงกันและกัน แล้วก็สามารถที่จะเป็นตัวแทนสำนักงานกกพ.ส่วนกลางในการตอบคำถาม ไม่ว่าจะเป็นประชาชนหรือว่าจะองค์กรของรัฐอะไรต่างๆได้ครับ
ย้ำนิดหนึ่งเมื่อกี้พูดถึงอย่างแนวโน้มอนาคตที่เทคโนโลยีด้านพลังงานเนี่ยมันพัฒนาไปเรื่อยๆ
ครับ
เรื่องมีการพูดถึงเรื่อง disruption อะไรเงี้ย บทบาทของกกพสำนักงานกกพนี่ยังตามทันอยู่ไหมครับยังทันสมัยอยู่ไหมครับ
ครับจริงๆต้องเรียนนะว่าในการปรับครั้งนี้เราก็ปรับโครงสร้างเพื่อรองรับในส่วนนี้อยู่นะก็จะมีเรื่อง ปรับหน่วยงานบางหน่วยงานให้ไปดูรองรับ ของที่เราเรียกว่า Sandbox
ครับ
ERC Sandbox ก็คือรองรับนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยนะครับก็คือใครมีนวัตกรรมใหม่ๆแล้วก็
ครับ
อะไรต่างๆเนี่ยสามารถเอามาทดลองใน Sandbox ได้แล้วก็ถ้าทดลองแล้วปุ๊บเนี่ยก็ทดลองแบบในวงเล็กๆก่อน
ครับ
แล้วก็ดูว่ามันเกิดผลกระทบหรืออะไรต่างๆยังไงถ้าเกิดดูแล้วเนี่ยมันเป็นผลดีต่อประเทศเกิดผลกระทบไม่เยอะนัก
ครับ
แล้วก็สามารถที่จะส่งเสริมได้เราก็นำพวกนี้ไปขยายต่อเป็นระดับใหญ่มากขึ้นก็มีหน่วยงานพวกนี้เข้ามาด้วยแล้วก็นอกจากพวกนี้แล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีหน่วยงานที่จะ ทำตามกระแสโลกนะไม่ว่าจะเรื่องของ
ครับ
การ ส่งเสริมพลังงานหมุนเวียน การ มี เขาเรียกว่าพลังงานสีเขียว
อืมครับ
มีเรื่องของอะไร carbon neutral คาร์บอนอะไรต่างๆเนี่ยเราก็วางองค์กรให้รองรับพวกนี้อยู่ด้วยครับ
ครับ ตอนนี้ถือว่ากำลังคนแล้วก็กำลังงบประมาณของเราเพียงพอที่จะทำหน้าที่ ตรงนี้ได้อยู่ไหมครับ
ครับณตอนนี้นะฮะก็ยังอยู่ในระดับที่ทำได้ครับต้องบอกว่า เราทำได้แบบ พอดีพอดี
อือฮึ
ไม่ถึงกับเหลือและขาดมากนัก แต่ว่าในอนาคตเนี่ยก็ต้องดูว่า ธุรกิจไฟฟ้าเนี่ย มันจะพัฒนาไปในทางไหน
ไปด้านไหน
ยกตัวอย่างนะครับว่าอย่างในอดีตเนี่ย
ครับ
เราไม่เคยมีโรงไฟฟ้าเล็กๆแต่มีโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ใช่ไหม IPP SPP โรงไฟฟ้าในเมืองไทยเนี่ยผมว่านับได้เลยนะ30-40
ครับ ครับ
โรงเท่านั้นแหละ
มีไม่กี่โรง
แต่พอ10กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย10-15 ปีเนี่ยมีโรงไฟฟ้า VSPP มีโรงไฟฟ้าแสงอาทิตย์
ครับ
มีอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
เยอะแยะมากเพราะนั้นเนี่ยก็
อืม
เขาเรียกว่าอะไรงานในส่วนนี้มันก็เยอะโรงไฟฟ้าVSPP โซล่าเนี่ยเป็นพันนะครับ
อือฮึ
ก็มีระบบการกำกับอะไรต่างๆนะซึ่งต่าง กับโรงไฟฟ้าใหญ่โรงไฟฟ้าใหญ่ก็อาจจะมีระบบกำกับอย่างหนึ่ง
อือฮึ อือฮึ
โรงไฟฟ้าเล็กๆก็อาจจะมีระบบกำกับแบบไม่ เขาเรียกอะไรไม่หนักนัก
ครับ
แค่รายงานอะไรบางอย่างก็เพียงพอครับ
ก็ยังถือว่าณปัจจุบันนี้ประชาชนก็ยังมั่นใจได้ว่าการ งานกำกับ เรื่องของไฟฟ้าและก๊าซเนี่ยประชาชนจะได้รับ มาตรฐานความปลอดภัยแล้วก็ราคาที่เหมาะสมเป็นธรรมภายใต้การกำกับของสำนักงานกกพ
ครับใช่ครับยืนยันครับก็คือเราเนี่ยพยายามจะปรับตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาตรฐานวิศวกรรมเรื่องคุณภาพบริการเนี่ยปรับในระดับที่เทียบเคียง กับประเทศในระดับสากล โดยที่มีราคาเป็นตัวกำกับอีกอันหนึ่ง
ครับ
เราก็ต้องดูตามความเหมาะสมครับว่าประเทศเราเนี่ยมันเหมาะอะไรแค่ไหนแล้วก็พยายาม apply เอามาใช้บนราคาที่เหมาะสมแต่ก็แบบที่เรียนเนี่ยเราไม่ลืม
อืม
อย่างน้อยต้องมีเรื่องของความมั่นคงไอ้นี่คือเป็นหลัก
ความมั่นคง พี่เต้มีอะไรจะฝากย้ำกับคุณผู้ชมอีกไหมครับ
ครับอีกส่วนหนึ่งในโครงสร้างสำนักงานกกพ.ใหม่เนี่ยเราก็พยายามจะเน้นไปเรื่องของ ระบบ IT ระบบข้อมูลนะครับเราพยายามที่จะทำฐานข้อมูลเก็บข้อมูลต่างๆเนี่ยให้เป็นระบบ และก็ง่ายต่อการนำมาใช้ ในมิติใหม่ข้างหน้าเนี่ย ผู้ประกอบการหลายๆท่านเนี่ยอาจจะติดต่อสำนักงานเนี่ยผ่านระบบ network อาจจะส่งเอกสารน้อยลงอาจจะมีการใช้ระบบออนไลน์เข้ามาในการขอข้อมูลอะไรต่างๆอันนี้เรากำลังพัฒนาอยู่ครับก็ในอนาคตอันใกล้นะก็คงได้ทั้งตัวทั้งผู้ประกอบการตัวประชาชนเนี่ยก็จะได้ใช้ระบบที่ดีขึ้นและก็ง่ายต่อการทำงานฝากผู้ชมนะฮะว่าให้มีความมั่นใจในตัวทางกกพ.และสำนักงานกกพ.นะครับก็เราจะกำกับกิจการพลังงานไม่ว่าจะเป็นแก๊สไฟฟ้าเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะต่อ ประชาชนและผู้ใช้พลังงานนะครับเป็นหลัก นอกจากกำกับแล้วเนี่ยเราก็พยายามที่จะเปิดส่งเสริมการแข่งขัน ยกมาตรฐานคุณภาพบริการอะไรต่างๆนะให้เทียบเคียงกับระดับสากลในราคาที่เหมาะสม ครับก็ วางใจกกพ.และสำนักงาน กกพ.ได้ครับ
ครับอย่างที่พี่เต้ยฝากย้ำทุกตอนนะครับว่าสำนักงาน กกพ.อยู่เคียงข้างประชาชนเคียงข้างพลังงานอย่างยั่งยืนครับแล้วมาพบกันใหม่กับ ERC Showtime ครับกับผมวัชรพงษ์ทองรุ่งสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่เต้ยมากครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ